เรือคุณลุก
เจริญพร ก็ธรรมาหลังจากได้ ศึกษาพุทธวจนะ ก็ปรากฏทางสื่อก็ มีผู้ที่สนใจแล้วก็ได้ศึกษาปฏิบัติพุทธวจนะ ในเนเธอร์แลนด์ ก็ได้ติดต่อ เพื่อจะได้รู้จักแล้วก็มีจิตศรัทธา คือเขามีความศรัทธาตั้งมั่นอย่างลงมั่นในตถาคต ในพระศาสดาอย่างไม่หวั่นไหว จึงได้นิมนต์จะมามาเปิดบ้านพุทธวจนะ เมื่อ เดือน ก่อนนี้แล้วก็ อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ได้มาเปิดพุทธวจนะบ้านพุทธวจนะอีกแห่งหนึ่ง กิจกรรมของเราก็มีการศึกษา ทรงจำสาธยายธรรม ซึ่งเป็นพุทธวจนะคำจากพระศาสดาล้วนๆแล้วก็ปฏิบัติธรรม ซึ่งก็ได้ เป็นกิจกรรมที่ทุกคน ได้เข้าถึงธรรมะคำสั่งสอนอันแท้จริงของพระพุทธเจ้า
เพราะฉะนั้นนะคะต่อไปจะได้ยินเสียงสองสาวนี้นะคะเพราะว่าเราอยากฝึกบุคลากรนะคะถ้ายังไง ตักเตือนน้องได้บอกน้องได้ถ้าพูดผิดก็ใครอยากต่อยอดก็ต่อได้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ในวันนี้นะคะ เราได้ทำบุญใบโพนะคะโพเงินโพทอง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ยูโรค่ะ สาธุ ถ้าใครสาธุดังๆนะคะ คูณยี่สิบเป็นบุญของท่านโดยไม่เสียอะไรเลยนะคะ ค่ะบุญสังฆทานและผ้าไตรนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ยูโรเจ็ดสิบเซนต์ค่ะ สาธุ ใครอยากได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟรีๆ สาธุดังๆนะคะ ค่ะบุญดอกไม้ธูปเทียนนะคะ สองร้อยแปดสิบ ยูโร สิบเซนต์ค่ะ สาธุ กว่าดิฉันจะสาธุครบทุกครั้งนะคะ ยี่สิบคูณยี่สิบ ไม่รู้ได้เท่าไหร่แล้วค่ะ
หนึ่งร้อยยูโรค่ะสาธุมาอีกใจเย็นๆหนึ่งร้อยยูโรค่ะ
สาธุ
พระพานุพงศ์วัดป่าภูริทัตตารามหรือท่านอจากกีเส้นหนึ่งร้อยยูโรค่ะ
สาธุ
พระประหลัดสมหมายคุณสาโรวัดกระดึงทองบุรีรัมย์หนึ่งร้อยยูโรค่ะ
สาธุ
มาอีกแล้วใจเย็นๆประกาศไปเรื่อยๆนะคะท่านต่อยอดพระพลศักดิ์จะนะคะ พระพลศักดิ์ ท่านก้องค่ะแกล้งประกาศชื่อผิดท่านจะได้เชิญเราไปที่วัดมั่งหนึ่งร้อยยูโร ค่ะสาธุ พระสุปรียันโตเขมนันโดนะคะวัดจากประเทศอินโดนีเซียนะคะหนึ่งร้อยยูโรค่ะ โอ้นี้บอกเลยว่าสองร้อยยูโรพร้อมกับเงินดอลลาร์เหรอคะ เท่าไหร่คะ อ๋อ พระอาจารย์กรันเขมวีโรวัดระหารบุรีรัมย์สองร้อยยูโรค่ะ และ ขายผักที่ได้ในวันนี้นะคะพานทองนะคะสี่สิบหกยูโรค่ะสาธุ และคุณพานทองนะคะจากโรงทานนะคะเงินเหลืออีกห้าสิบยูโรค่ะนำมาต่อยอดนะคะสาธุมีอีกไหมคะท่าน งั้นเราเปิดโอกาสให้พวกเราทุกคนได้ร่วมต่อยอดในครั้งนี้ด้วยนะคะค่ะ แบมือไว้ค่ะทองคำแท้พระสมเด็จเจ้าคุณนอนะคะสาธุ หกร้อยยูโรค่ะให้พวกเราสาธุดังๆเลยค่ะสาธุ สา ธุสาธุ
ปิยชนทั้งหลายที่กำลังที่ที่เขานอนอยู่ตรงนี้มีจำนวนปริมาณที่มากอยู่ เขายังไม่ได้ไปผุดไปเกิดณที่ไหนฉะนั้น จากการที่เราทั้งหลายมาทำบุญทำทานในการครั้งนี้ ให้เรานั้นช่วยแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่ เขานอนอยู่ในนี้มาหลาย สิบปีนะหรือเป็นร้อยปีก็มี เขายังไม่ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลเลยฉะนั้นก็วันนี้พวกเราชาวพุทธทั้งหลายที่มาร่วมกันเป็นกุศลในการครั้งนี้ ก็ช่วยแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาทั้งหลายเหล่านั้นได้รับส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาไปผุดไปเกิดใน สุคติ ที่เขาปรารถนาแล้วและปรารถนาแล้วทุกประการเถิด คือนับพรเลย ยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนโสยะถามณิโชติระโสยะถา
ติโย เมวัญ
ยันตุสัพพะโร คา วินาศตุมาเต ภวัน โย สุขี เต กายุโก ภวะอภิวาทนา
เลสเนจังวัฏังปัจจายโน จัตตาร ธัมมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง อา ลังรัตนาตยานุภาเวนะรัตนาตยเต ยตาตุ กโรกภยาเว ราโสกาสันตจปันตวา เนกา อันตรายาเวเวนาสันตุอาเสสต ยเสนิดานังลามังสเทภะกยังสุขังพลังเสริอายวันโน ยะภะคังวันเต จยสวะสตวะตายา โยจะเจวะเสเตภวันตุเตภวันตุสัมภมังคลัง ตุสัมปเทวตาสัมภะทัง นุภาเว นัสตาโต เตภวันตุเตภวันตุสัมภมังคลังรังกันตุสัมปเต
ตรัสรู้โพธิญาณ ชนะหมู่มารทั้งปวง เป็นอิสระ อย่างแท้จริง จากกิเลสมารทั้งหลาย วันสุดท้ายคือวันนิพพาน เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน สามวาระสามเหตุการณ์บังเกิดขึ้นในวันเดียวกันเลย แต่เป็นคนละปีแต่ว่าเป็นวันเพ็ญเดือนแปดเหมือนกันเออวันเพ็ญเดือนหกเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เรามาทำบุญ เปิดวัดในวันนี้ และก็วันบุญวิสาขะในวันนี้ให้ญาติโยมร้อมระลึกนึกถึง และก็มองมาตรงกลางซึ่งเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่ได้รับพระรับ ประทานมาจาก เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช สกลสังฆปรินายกวัดบวรนิเวศ ซึ่งท่านอาจารย์ท่านได้ไปรับมา เพื่อเป็นการน้อมรำลึกนึกถึงพุทธานุสติอาตมาจะกล่าวคำกลอนให้ญาติโยมได้ฟัง พระองค์ทรงสละได้ไอสวรรค์ปวงเฮย นางพระสนมกำนันอ่อนหน้า ยะโสธราร่วมชีวันโอรสรักเฮย ปราสาทสูงพระลิ้วฟ้าเสด็จเร้นไพรสน กมลพระมุ่งแท้โมกขธรรม เพราะตระหนักทุกนำโลกร้อน เกิดแก่เจ็บตายจำเนืองอยู่เสมอนา แสนสลดฤทัยสะท้อนจึงแผ้วทางเกษม เปรมปรีเด็ดเดี่ยวทนทรมาน ทรงอดกยาหารสู้คลำ ปฏิบัติอัดลมปราณนามเนตรวิธีนอ จนพระกายบอบช้ำยากแท้ทรงทน ไร้ผลเหนื่อยเปล่าสิ้นหกปี พระจึงพบวิถีหลุดพ้นณภัยสาขปุณมี จันแจ่มนภาแล ทรงเผด็จมารล้นตรัสรู้โพธิญาณ สงสารเป็นห่วงด้วยประชา รับทุกข์ระกรรมมามากผู้ ไปรู้โมกสมัคคาทางดับทุกนอ พระประสงค์ให้รู้รอดพ้นนิรพาน พระจึงพลันเสด็จด้าวทุกแดน ย่างยากลำบากแสนไปท้อ เผยธรรมโปรดแมนมวลมนุษย์ปวงนา ต่างประสบสุขข้อ ที่ไทยทรงสอน ต่อไปให้ญาติโยมทั้งหมดได้ลุกขึ้นยืนเพื่อถวายความเคารพ แล้ว ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน มาเสง นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยะมัมหะโขมะยัง
ยะมัมมะโขมะยัง
ภะคะวันตังสรณังคตา โยโนภะคะวา สัตสัทธายัสสะ จะมะยัง ภะคะวะโต ธัมมังโรเจมะ อะโหสิโข โสภควา มัชชิเมสุ ชนะปเทสุ อริยเกสุ มนุสเสสุ อุปันโน ขัตติโย ชาติยา โคตโม โคเตนะ สักยปุตโต สักยปุลา ปัปพะชิโต สัพเทวเก โลเก สมาระเก สัพพรหมเก สัสสมณะ พรหมนิยา ปชายะ สัทเทวมนุสสายะ อนุตตรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ มะยังโข เอตระหิ อิมัง วิสาขปุณณมีกายัง ตัสสะภะคะวะโต ชาติสัมโพธิ นิพพานะ กาลสัมมตัง ปัตตวา อิมังฐานัง สัมปตา อิเม ทันทะ คเหตวา อัตโนกายัง สักการุปทานัง กริตวา ตัสสะภะคะวะโต ยัตถาพุเจ ภุเน อนุสรันตา อิมัง พุทธปฏิมัง ติขตุง ยะถากหิเตหิ สกการเรหิ ปูชัง ปุรุมานา สาธุโนพันเต ภควา สุจิระ ปรินิพ พุโตปี ยาตเปหิ คุเนหิ อตีตา รัมมณตายะ ปัญญายมาโน อิเม อัมเหหิ คหิเต สักการเร ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงไว้ซึ่ง พระปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณ ได้ประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน ในวันวิสาขปุณณมี พระพุทธจริยานี้ บังเกิดประโยชน์ยิ่งใหญ่ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แม้เกิดมาในภายหลัง ให้ได้รับพระศาสนา มีปัญญารักษาตน วันนี้ เป็นวันวิสาขปุณณมี ข้าพเจ้าทั้งหลาย เป็นพุทธมามกะ รำลึกถึง พระคุณอันประเสริฐ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น ขอถวายคำปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า จักตั้งอยู่ ในศีลธรรม ของศาสนา เป็นศาสนทายาท ตลอดชีวิต และขอนอบน้อมบูชา แด่พระองค์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐณบัดนี้ ด้วยอานุภาพ แห่งการบูชานี้ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงปราศจากทุกข์ มีความสุข มีความเจริญ รู้แจ้งในศาสนา ของพระองค์ ตลอดกาลนานเทอญ กล่าวคำสาธุการพร้อมกันสามครั้ง สาธุ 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 ขอแถวหน้ามาวางดอกไม้
เยนะพระพุทธานังกาคาปะโต ปะโมทติสุนัง
ตัง
ตังสุมังคลังสุขภาตังสุโหติตั สุขโนสุโมโหโต สัสเยหังธัมมจาริสุปทาทินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังปณิทิเต สุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโหสุขิโตโหหิสหสาเพหิยาติภิสาอัตลาภาสุขิตาภิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหหิสหสาเพหิยาติภิเต อัตลาภาสุขิตาภิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสสหสาเพหิยาติภิ ทอดพระป่าสามัคคีเนื่องจากวันวิสาขบูชานี้อนุโมทนาทุกน้ำจิตน้ำใจที่เราทั้งหลายช่วยกันเพื่อจุดประสงค์นั้นเพื่อการชำระหนี้เพื่อชำระหนี้ซื้อที่เพื่อสร้างวัดพุทธ พุทธบารมีที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เหล่านี้เป็นต้นฉะนั้นเราทั้งหลายทุกผู้ทุกคนร่วมบุญร่วมกุศลขอให้มีความสุขกายสุขใจ ขอให้สมดังมโนมัยที่ใจปรารถนาโดยทั่วหน้าทุกท่านเทอญและใครท่านใดหนึ่งจะร่วมอนุโมทนาให้ทางวัดยืมหรือผู้ยืมก็ยินดีอย่างยิ่งส่วนยางโรสลินก็ยังคิดว่าจะเท่าไหร่กันแน่คอยดูอีกทีแต่ไม่แน่เอาวันนี้จะให้ยืมทันทีนะดูนี่เดินมาแล้วโยมโรสลินมาแล้วนั่นยืมให้ยืมเท่าไหร่เลยเนี่ย
เท่าไหร่คะ
ฮะ
ท่าน
เอาเอา
จะยืมเท่าไหร่
เอาเอาเท่าไหร่เท่าไหร่ดี
ค่ะพี่พี่นินกันค่ะท่านจะยืมเท่าไหร่
โอ
ปาปารณาไว้แล้วแววแววสิบพันค่ะ
้ สิบพันสาธุ
สา สิบพันค่ะ
สิบพันสาธุนี่โรสลินพูเนตเนี่ยนะ
สิบพัน เดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมง
อันนี้นี่กำลังจะมาอีกแล้วอ่า
ต่อไปอาจจะเป็นยี่สิบเนาะ
อ่านี่นี่ยกติ๋มจะให้ยืมอีกเท่าไหร่อ่า
จ้ะ
อ่าสิบพัน
ยี่สิบพัน คุณพี่โรสลินภูเนิร์ด
โรสลินพูเนต อ่านั่นเห็นแล้วอายมติ๋มให้ยืมอีกเท่าไหร่
คุณพี่
ฮะ อ่ามีนะสาธุอนุโมทนาที่ได้มาร่วมบุญกุศลนะเอาใครจะให้ยืมอีกกู้ยืมก็ยืมไม่มีดอกอ่าไม่มีดอกอ่า
พี่โก้ค่ะ
เอาพี่ก้อยมก้อ
พี่โก้สามพันจ้ะ
เอายมก้อให้ยืมสามพัน
พี่โก้สามพัน
สา
ค่ะสาธุ
ธุอ่ายมก้อคาโล
ไปเลยจ้ะ พี่โก้สามพั
อ่า
นายยกมือเลยจ้ายกมือเลย
เออ
ยกมือเลยจ้ะตอนนี้มองเห็น
เอาคนพันจดเลยจดชื่อไว้เลยจดชื่อไว้เลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณชาวฮอลแลนด์ด้วยนะครับ อ่ะปิดกันเทศเนาะ
วันนี้แม่ค้าส่ง
สาธุ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
เตรียมเครื่องตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แล้วน้องคุณน้องเรนนี่มาตั้งแต่วันศุกร์
ใช่ แล้วทีมเดิมเลยใช่ไหม
ค่ะทีมเดิม
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยน่าทานค่ะ
ครับ
อร่อยค่ะ นี่หม้อสุดท้ายแล้วนะคะพี่ปิยา
ด้วย
โอ้โหแล้วมีกี่หม้อคะ
วันนี้ทำสี่หม้อค่ะ
ว้าว
หม้อที่เห็นข้างหลังเนี่ยค่ะ
อยู่ไหน
ว้าว
ค่ะ
เธออยู่ไหน
เยอะแยะเลย
ก็
ใช่ใครๆก็กล่าวถึงค่ะก๋วยเตี๋ยวจิตบุญเนาะ
ค่ะ ลูกชิ้นทำเองค่ะ ไม่ใส่ผงชูรส
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
พี่ปิยาขาวถ้วยไปค่ะ
ครับ
เอาไปหมดเลยค่ะ
สารเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะ เราจะมาตีกลองสะบัดชัยขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ ซึ่งเปิดวัดใหม่ในครั้งนี้นะคะ เรามีกลองสะบัดชัย นำโดยนักมวยไทยของเรานะคะ จากจังหวัดขอนแก่นมิสเตอร์พรชัย ซึ่งเป็นนักมวยไทยคนแรกที่ชกอยู่ในสนามอัมสเตอร์ดัมนะคะ วันนี้คุณเชิญเขามาตีกลองสะบัดชัยนะคะ
ความดีก็สีทุกเมืองงามกระเรื่องงามใจไหม
มันจ้ะ
ทำไมยังสวยเหมือนเดิมอยู่นะ
ที่ได้ เนี่ยให้เขานะตัวเอง
เออว่าซื่อๆอย่าเอาเมื่อมา ค่ารถไฟมันแพง มารถไฟนะวันนี้นะ
สาธุอนุโมทนาบุญด้วยเด้อ
นั่งหวน ส่งคืน อย่ารอสามออกมา โอ้ยเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณครับเชิญ อ้าวคนสวยคนสวยยกมือ สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบ เข้ามาทางนั้น เป็นนายแบบเสื้อผ้ามือสองเจอที่ไหนก็ต้องเขาลองทุกครั้งอุดหนุนแต่ของแท้ทางนั้นถึงจนก็เป็นคนดีอยู่เด้อ ไปจีบสาวไหนแล้วก็ไม่โอสักครั้งไม่ละคนมีบ้างแล้วก็ให้มันรู้ไปอุตส่าห์เดินทางขับรถแข่งเขตรัฐจากบ้านต่างจังหวัดและยังไม่ได้รักใคร เสร็จแล้วอยากยกซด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 กินเข้าไปของดีมากมาน้ำลายก็ไหลเส้นทางทั้งเด็ดทั้งอ่อนสะอ่อนย่อยยำนางผู้สาวนางข้างทางแต่ทั้งที่ต้องยกซด ต้องยกซด เจ้า
สวัสดีนะคะท่านผู้ชม ในวันนี้ได้มาร่วมงานที่วัดพุทธบารมีนะคะอยู่ที่เมือง Musselkanaal แล้วก็ตอนนี้ดิฉันจะกลับแล้วมาร่วมกิจกรรมก็ตั้งแต่เช้านะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าวันนี้เรามีการเวียนเทียนกันด้วยเนื่องจากว่าเป็นวันวิสาขบูชาที่เราทราบกันดีว่ามีความสำคัญก็คือเป็นวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้าของเรานะคะแล้วก็ดิฉันอยากจะเชิญชวนด้วยว่า ในการที่ระลึกถึงท่านอาจจะทำได้โดยวิธีการง่ายๆคือเจริญสตินะคะให้ เอ่อเราดูลมหายใจนะคะ แล้วก็ให้มีสติทุกวินาทีมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ แล้วก็ทำให้เกิดปัญญา
ขอให้มีความสุข กายสุขใจ ขอให้มีพลานามัยโชคดีมีชัยโอกาสหน้าฟ้าใหม่ในวันเข้าพรรษาคงได้พบหน้ากันอีกขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีกับภริยาและคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายโดยหน้าทุกท่านเถิดขอเจริญพร
และนี่ก็คือวัดไทยแห่งที่สามของพุทธศาสนิกชน ซึ่งอยู่ในประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่เมือง Musselkanaal อยู่ทางตอนเหนือของประเทศเนเธอร์แลนด์ ใกล้ๆกับเมืองโครนิเงิน ซึ่งในวันนี้เป็นวันงานวันวิสาขบูชา ก็ได้มีพิธีทางศาสนานะคะ ทำบุญตักบาตร แล้วก็มีการฟังธรรมเทศนา แล้วก็เวียนเทียนกัน และที่สำคัญวันนี้ได้มีการเปิดป้ายนะคะของทางวัด ซึ่งก็มีสีนะคะ สีเขียว สีแห่งธรรมะนะคะ สีแห่งความสงบ วัดแห่งนี้บริเวณรอบนอกท่านอาจจะเห็นว่ามีลักษณะเป็นโบสถ์นะคะ ก็เห็นได้ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เป็นโบสถ์ แต่ว่าตอนนี้ได้เป็นสถาน เอ่อ วัดแล้วนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะมาประกอบกิจเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาได้ แล้วก็ท่านก็สามารถที่จะมาเหมือนกับวัดทั่วๆไปนะคะ เพราะว่ามีพระสงฆ์ประจำอยู่ที่นี่ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ท่านที่สนใจอยากจะมาวัด วัดนี้ตั้งอยู่ที่ถนนมาร์คสตราทเลขที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง ที่เมือง Musselkanaal ค่ะ